สวัสดีกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเนาะปั๊มผู้ติดตาม IG เนาะขออภัยนะครับเมื่อกี้ IG เนาะผู้ติดตามเนาะมาทำยังไงนะครับ ไปดูเลย อย่างแรกครับเข้า Google พิมพ์เว็บไซต์ KMM-TH นะครับ เอาเว็บไซต์หยวนแรกเลยให้คลิกเข้าไปเลยนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ให้กรอกชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านได้เลยนะครับสำหรับคนมีแล้วนะ ถ้าใครยังไม่มีนะครับ กดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ ให้กรอกชื่อผู้ใช้งานอีเมล รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านเนาะ ก็พอกรอกครบถ้วนแล้วนะครับ ให้ติ๊ก2ช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อทำการสมัครสมาชิกเนาะ ถ้าสมัครสมาชิกกันแล้วนะครับ กดลงชื่อเข้าใช้งานกันเลย เราก็เข้ามาหน้าเว็บไซต์ KMM เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เลือกดูตรงหมวดหมู่ได้เลยนะครับ ก็จะมี 4 แพลตฟอร์มหลักๆด้วยกันเลยเนาะก็จะมี Facebook YouTube TikTok Instagram นะครับ แล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายเลย ก็ให้เลือกดูกันได้เลยนะครับเลือกสรรกันเลย ก็เดี๋ยวผมจะมา เพิ่ม Instagram บริการแนะนำเนาะ อันนี้ และดูการบริการนะครับ ก็จะมีเพิ่มผู้ติดตาม มีไลค์นะครับ มีปั๊มถูกใจเนาะ เพิ่มวิววิดีโอ แล้วก็แชร์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเพิ่มผู้ติดตามกันนะครับ ก็จะเป็นอันแรกเลยนะครับติดตามนะครับทันทีเนาะ อันนี้ พอเลือกแล้วนะครับ ก็ให้อ่านคำอธิบายให้เรียบร้อยนะครับเนาะ ก็พออ่านแล้วนะครับ ก็เจอหัวข้อคำว่าลิงก์ หัวข้อคำว่าลิงก์เนี่ยก็คือลิงก์ IG ของเรานั่นเองนะครับก็ก๊อปไปเลย แล้วก็วางได้เลยนะครับ ปริมาณขั้นต่ำอยู่ที่ 10 นะครับ สูงสุดอยู่ 1 ล้านเลยนะ ก็เดี๋ยวผมจะปั๊ม สัก 50 แล้วกันนะครับ50 นะครับ ค่าบริการก็จะอยู่ที่ประมาณ 2 บาทเนาะ อันนี้ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ 50 คน 2 บาท ให้กดสั่งซื้อได้เลย พอสั่งซื้อแล้วนะครับ ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับให้ทำการรอนะครับ ถ้าขึ้นเขียวๆอย่างนี้รอได้เลยเนาะ แสดงว่าเสร็จแล้วเนาะ ระหว่างรอนะครับ เดี๋ยวผมพาไปทัวร์เว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ก็จะมีประวัติการสั่งซื้อบอกนะครับ ว่าเราซื้ออะไรไปเนาะ ก็จะมีรหัสออเดอร์ แล้วก็สถานะนะครับ รอการดำเนินการอยู่ ที่เหลืออยู่ 50 นั่นคือปริมาณนะครับ แล้วก็มีการบริการบอกเนาะ ก็มีค่าบริการบอกด้วย แล้วก็มีลิงก์ของเราเนาะ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ประวัติการสั่งซื้อเนาะ เป็นประวัติย้อนหลังง่ายๆเลย ก็หัวข้อต่อไปนะครับ เป็นหัวข้อเติมเงิน การเติมเงินนะครับ ก็มีสแกน QR Code True Money Wallet อั่งเปา Wallet นะครับ คริปโตนะครับ แล้วก็ Perfect Money เนาะ ก็เดี๋ยวผมสแกน QR Code ให้ดูนะครับ กรอกจำนวนเงินลงไปนะครับ ตรงนี้ แล้วกดเติมเงินได้เลย หน้าต่างสแกนขึ้นมาแล้วนะครับ ให้ทำการสแกนให้เรียบร้อยเลยนะครับ พอสแกนแล้วนะครับจำนวนเงินของท่านนะครับ ก็จะขึ้นในขวาบนมือตรงนี้ ขวามือบนตรงนี้เนาะผมผวนนิดนึง <laughs> ขออภัยจริงๆนะครับ ก็พอได้เงินแล้วนะครับ ก็กดการบริการของเรา การบริการนะครับ ก็จะมีต่างๆมากมายเลยเนาะก็ให้เลือกสรรกันได้เลย พอเลือกแล้วนะครับ ก็กดรายละเอียดด้านขวามือตรงนี้ได้เลยเนาะ ถ้าถูกใจนะครับ อ่านแล้วนะ ถูกใจก็ติ๊กดาวไว้ได้เนาะ อันนี้ง่าย ๆเลย ก็ ถ้าไม่เข้าใจตรงบริการนะครับ หรือว่ามีติดปัญหาอะไรนะครับ สามารถติดต่อฝ่ายสนับสนุนตรงนี้นะ เป็นติดต่อสอบถามแอดมินโดยตรงช่องทาง LINE นะครับ LINE @KMMKTS นะครับ ใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ถ้าไม่สะดวกทางไลน์จริงๆ ก็มีอีกทางหนึ่งนะครับ มีเป็นตัวช่วยเหลือตรงนี้นะครับ เป็นแอดมินทางเว็บไซต์นะครับก็จะคอยตอบเพื่อนๆอยู่เนาะใครเขียนหัวเรื่องไปพิมพ์ข้อความตรงนี้นะครับ แล้วกดส่งตัวได้เลย ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเติมเงินไม่เข้านะครับ ขอเร่งความเร็ว ขอเติมยอดลดนะครับ หรือก็ขอยกเลิกนะครับ สามารถสอบถามกันได้เลยนะครับณตรงนี้เนาะ ค่ะ หัวข้อต่อไปนะครับ เป็นแนะนำเพื่อนเนาะ การแนะนำเพื่อนนะครับ ให้ Copy link ของคุณนะครับ แล้วก็ส่งให้เพื่อนนะครับ อัตราค่าแนะนำก็จะได้ 5% นะครับ เท่ากับยอดที่เพื่อนฝากมาเนาะ ง่ายๆกันเลยนะ นี่ได้ตังค์ด้วย ก็เดี๋ยวผมไปดูติดตามก่อนนะครับ ว่าเป็นไงบ้างแล้วนะครับ เพราะว่าเว็บไซต์ผมพาทัวร์หมดแล้วเนาะ อันนี้ มาไปดูกันเลย ก็ 45 คนนะครับ ลอง refresh สักหนึ่งทีเนาะ เป็น 92 คนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สมแล้วนะครับ ที่เขียนว่าทันทีทันใจเนาะ ตามนี้เลย ก็ใครนะครับ อยากเพิ่มยอดผู้ติดตาม หรือว่าเพิ่มไลค์ เพิ่มติดตามกลุ่ม เพิ่มถูกใจอะไรก็ว่าไปนะครับ มีคอมเมนต์ด้วยนะ ก็สามารถ มาใช้บริการกันได้นะครับ ที่เว็บไซต์ KMM นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะ ก็ ใช้บริการต่างๆได้เลย ง่ายๆเลย ก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับ ผมขออนุญาตลาไปก่อนเนาะ ก็สวัสดีครับ